สวัสดีค่ะ ป้าปังมาแล้วค่ะ มีเพื่อนๆหลายคนคิดว่าการปลูกพิทูเนียนั้น ดอกสวยงามก็จริง แต่อายุสั้นประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวก็โรยแล้ว คลิปนี้ป้าปังจะหาคำตอบให้ว่าเป็นจริงอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ฝากติดตามป้าปังเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ป้าปังปลูกพิทูเนียมาปีนี้เป็นปีที่หกแล้วค่ะ ที่บ้านฟ้าสางจึงเต็มไปด้วยสีสันของพิทูเนียค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าปลูกพิทูเนียครั้งหนึ่งให้ดอกยาวนานถึงเจ็ดเดือนนะจริงหรือไม่ ซึ่งป้าปังบอกว่าเกินคุ้ม เรามาดูตารางกันค่ะ เราจะเริ่มปักชำหรือเพาะเมล็ดในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ ก็แล้วแต่ใครจะปักชำสะดวกเพาะเมล็ดหรือปักชำก็ได้ พอในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เขาก็จะแตกกอแตกพุ่ม เราก็เด็ดยอดเอาทรงเอาพุ่มให้เขานะคะ ให้ปุ๋ยให้น้ำนะคะ อย่างสม่ำเสมอ พอในเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ พุ่มเขาใหญ่ขึ้น ในเดือนธันวาคมเขาก็จะเริ่มให้ดอกครั้งแรกค่ะ การให้ดอกครั้งแรกนะคะ สีสันเขาจะสวยมากเลย สดใสเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ธันวาคมจนถึงมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาของปีถัดไป ให้ดอกยาวนานนะคะ นับดูสิคะเพื่อนๆ เจ็ดเดือนเลยค่ะ เพื่อนๆไปปลูกดอกอะไรเนาะ ถึงจะให้ดอกยาวนานถึงขนาดนี้ พิทูเนียให้ดอกกับเรานะคะ อันนี้ป้าปังถ่ายสดๆเลยนะคะ เนี่ยอายุเจ็ดเดือนแล้วค่ะ ให้ดอกตั้งแต่เช้า สาย บ่าย ยันค่ำเลย ไม่หุบเลยค่ะ ไม่งอแง ไม่เรื่องมาก โรคภัยก็ไม่ค่อยมีนะคะ ดูแลง่ายง่าย ศัตรูพืชก็น้อย หนอนแมลงก็ไม่ลงค่ะ เขาก็จะมีปัญหาแค่หน้าฝนที่จะเกิดเชื้อรารากเน่าแค่นั้นเอง ถ้าถ้าเกิดว่าเขาแฉะเกินไป ปลูกดอกอะไรก็ให้ความงามแค่ระยะสั้นนะคะ คุณนายตื่นสายก็บานเฉพาะช่วงมีแดดตอนเช้าถึงเที่ยง กุหลาบหรือดอกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็บานได้ประเดี๋ยวประดาวนิดเดียว แต่พิทูเนียนี่มันเกินคุ้มจริงๆค่ะ ป้าปังก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูว่า มันเกินคุ้มจริงๆ ปลูกครั้งหนึ่งน่ะให้ดอกยาวถึงเจ็ดเดือนน่ะ ไปปลูกดอกอะไรถึงจะได้ขนาดนี้ จึงอยากชวนเพื่อนๆมาปลูกพิทูเนียกันค่ะ เห็นไหมคะ ขนาดอายุเขาเจ็ดเดือนแล้ว เขายังสดใสเริงร่านะคะ สร้างสีสันให้กับสวนของเรา ไม่เคยเบื่อเลยค่ะ ชอบจริงๆ ชอบตรงที่เขา อ่า ไม่งอแง บานตั้งแต่เช้ายันเย็น เช้ายันเย็น ดอกหนึ่งบานแล้วนะคะ เขาก็จะอยู่ได้ประมาณสองวัน พอเขาทิ้งเขาโรยลง ดอกใหม่ก็จะบานขึ้นมาทดแทนสลับสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ตลอดระยะเวลา หกเจ็ด เดือน เห็นไหมคะ เจ็ด เดือนใบยังเขียวอยู่เลยค่ะ ใบยังเขียวสดอยู่เลย ยังจะมีอายุได้อีกประมาณสองเดือนเลยค่ะ ดูยังสมบูรณ์อยู่เลย แล้วก็ยังมี เอ่อ ยอดนะคะ ยอดอ่อนๆ มันจะยังมียอดอ่อนๆ เนี่ยนะคะ ยอดอ่อนตรงเนี้ยนะ สามารถเอาไปปักชำขยายได้อีกเลยค่ะ แล้วเขาก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะสวยแต่ดอกอย่างเดียว เห็นไหมคะ อายุ หกเจ็ด เดือนเหมือนกัน สีก็ยังสวยอยู่เลยค่ะ มันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดู ถ้าเรารู้ใจเขาละ เรารู้วิธีการแล้ว เขาจะอยู่กับเราได้นานเลยค่ะ ป้าปังก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เยอะเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนต้องการเมล็ดพันธุ์ก็ขอมาได้นะคะ ป้าปันจะป้าจะแบ่งปันให้ ปลูกก็คงไม่ไหวละค่ะ มัน มันเยอะ เมล็ด เมล็ดมันเล็กกระจี๊ดเดียวค่ะ เห็นไหมคะ ขนาดเจ็ดเดือนแล้วยังสวยงามขนาดนี้ เกินคุ้ม เกินคุ้มจริงๆค่ะ ปลูกดอกอะไรก็ไม่ได้ให้ดอกยาวนานขนาดนี้นะคะ ประเดี๋ยวประดาวเขาก็ร่วงก็โรยไปละ ไม่ ไม่มีดอกมาทดแทน เหมือนพิทูเนียเลยค่ะ ทดแทนกันเรื่อยๆ ดอกนี้โรย ดอกใหม่ก็ขึ้นมาทดแทน ขึ้นมาทดแทนสีก็ยังสวยสดใส ขอขอบคุณที่ติดตามป้าปังค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการปลูกพิทูเนียนะคะ รักษาสุขภาพด้วย ขอบคุณค่ะ